เราจะมาฟาร์มรหัสไก่ที่มีโยรุและผลแสงกัน ใช่ ฟาร์มตอนไหนงั้นเหรอ ตีสามสี่สิบเจ็ด วันที่สิบเจ็ดเดือนเก้า เออ อุบอุบแหลกแหลกอุบอุบ งั้นไปฟาร์มกันเลยดีกว่า เยติสองหู อืม ดมดม yes yes skibidi skibidi ถึงแล้ว โอ้ย เจอใครด้วยเนี่ย อืม อย่างนี้ต้องแจมไอ้ของ วู้ เออ เชี่ยอย่างโหดเลยครับพี่ อืม อืม ฟาร์ม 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 แล้วก็ฟาร์ม ฟาร์ม ฟาร์ม ต้องย้ายเซิร์ฟมา ไม่น่าจะต้องย้ายเซิร์ฟ เราจะไม่ย้ายเซิร์ฟจนกว่าเราจะเจอพวกคนตีนที่มันแย่งเราฟาร์มอะนะ แฮปปี้แฮปปี้บีกาสกาสเก อู้อีพีคูสองหมดละ ชิง เราจะฟาร์มดาร์กเวทไปเรื่อยๆ แฮปปี้แฮปปี้บีเซเซซีชู ช่วยใจ เราตัดไปตอนเวล ร้อยสามสิบกันเลยดีกว่า จะได้ไม่ต้องฟาร์มแบบเปื่อยๆนะ อืม เดี๋ยวไปช่วยช่วยอ่า อืมช่วยช่วย ยังไม่ได้ตัดคลิปเลย อืม เย่เย่โอ้ยนายอยู่โลกสองเลย ข้างหัวเฮ้ย ข้างหัวพันจังเลยอะ ไม่ใช่ว่าไงเพื่อนเอ็นเลย ว้าว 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 สวยจังเลย อืมว้าว อืม อืม กูว่ายน้ำได้ ไปตัดภาพ โอเคก็ เลเวลพอสู้กับบอสได้แล้วไปไปสู้กับบอสกันเลยไม่รู้บอสเกิดเปล่า อืม ไม่เกิดงั้นเราก็ฟาร์มมาจนกว่าจะถึงเกาะใหม่ ไปตัดภาพ เอ้ย ฟาร์มอย่างนาน ฟาร์มเปื่อยๆตีสี่แล้ว ร้อยห้าสิบก็พอแล้วมั้ง เน้นอัพ stamina อืม อืม เข้าใจหน่อยว่ากูโง่ โอ้ยพี่น้อง อืม ฟาร์มเปื่อยๆ ถ้าอัดคลิปแล้วไม่หยุดคลิปเลย ถ้าไม่ตัดคลิปเลยน่าจะเป็น หลายสิบยี่สิบกว่านาทีได้มั้ง ตอนนี้ก็คือเงินพอที่จะ อยากได้นั่นนะอะไรได้หมวกของมีฮอปอะ มันช่วยเพิ่มค่าสตัดดาบได้ดี ได้ดีมากๆค่าสตัดดาบถ้าได้ดาบถ้าได้หมวกมีฮอปกับดาบมีฮอปก็น่าจะเข้ากัน อืม ง่วงจังเลย เจอบอสแล้ว เจอบอสสักที น่าจะทำให้กูถึงเวลร้อยห้าสิบได้เลยนะเนี่ย โหโหดอยู่นะ ไม่โหดอยู่นะโหดเลยล่ะ ฟุกฟุกอ้ายกลายเป็นขี้เลย ค่าหัวกูหมื่นเจ็ดอ่ะ ฟุก เอาเลยพวก เล่นมัน ทีเดียว โอเค แล้วก็ เท่าที่จำได้ต้องไปทางนี้สินะ ร้อยห้าสิบพอดีเป๊ะเลยฮะ อืม อ่านั่นไง ของก็ไม่ได้เยอะ เราจะไปหาดาร์กเบดกัน เรายังไม่มีโซ่ด้วยซ้ำ แต่กูจะมีไม่ใช่หาดาร์กเบดไอ้เหี้ยกูพูดว่าหาดาร์กเบดอะ หาหมวกมีฮอก แข็งแกร่งพอยัง กูยังไม่แข็งแกร่งพอเลย เฮ้ยอะไป อืม เกาะตรงข้ามนี้จะ เป็นเกาะน้ำแข็งไปซื้อ ไอ้นี่ดีกว่าซื้อโซ่ ไม่คิดว่าจะเดินทางมาถึงสิบนาทีได้นะ อืม Dark as Light one thousand slash เรามีทุกอย่างแล้วยกเว้น First Step แล้วก็ อี พี ต่อไปก็สุ่มตอน ที่นี่เลย สุ่มตอนเปิดคลิป เพราะฉะนั้นเราต้องอยู่ที่ Jungle is Jungle สุ่มเรื่อง มีคนมา นั่งรออะไรตรงนี้นะ เราต้องรออีกชั่วโมงกว่า งั้นคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้งั้นเราไปก่อนละ บายบาย